อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ เจอกันกับนูจิราภาในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำสมุนไพรหยุดผมร่วงผมบางนะคะ เน้นว่าเป็นสมุนไพรสดไม่ผ่านเคมีไม่ผ่านการต้มใดๆนะคะ น้ำที่ใช้จะเป็นน้ำที่ใช้ต้มสุกแล้วรอให้เย็นนะคะ ซึ่งมันจะเก็บได้นานเนาะ จริงๆคลิปนี้ก็คือทำแล้วนะทุกคน แต่ว่าอ่ะหลายๆคนขอมาว่าเออขอวิธีทำแบบละเอียดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคได้ เดี๋ยวทำมาให้นะคะ ไปดูกันค่ะว่าทำยังไงและใช้ยังไงค่ะ มาค่ะ มาเริ่มกันเลยอย่างแรกนะคะ ใช้ใบฝรั่งค่ะ ใช้ใบฝรั่งประมาณ สามถึงห้า ใบนะคะ แล้วแต่ว่าขนาดของใบฝรั่งจะใหญ่เล็กขนาดไหนนะคะ ตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ จะได้ปั่นง่ายค่ะ อย่างต่อไปนะคะก็คือใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดนะคะ ก็จะใช้ประมาณหนึ่งกำมือนะคะ ตัดให้เป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ ต่อไปว่านหางจระเข้ค่ะ ถ้าต้นเล็กแบบนี้นะคะ ไม่ต้องปอกเปลือกเลยนะคะถ้าเล็กเกินไปก็ใช้สามต้นเล็กๆแบบนี้ แต่ว่าถ้าต้นใหญ่ก็คือใช้หนึ่งต้นได้เลยนะคะ ส่วนผสมถัดไปค่ะก็คือตะไคร้ค่ะ ใช้ตะไคร้ต้นเล็กสองต้นนะคะ ต้นใหญ่ใช้ต้นเดียวค่ะ ทุกอย่างล้างทำความสะอาดมาแล้วนะคะ แล้วก็แช่ด้วยน้ำเกลือและเบกกิ้งโซดาแล้วนะคะ ผ่านการแช่มาแล้วประมาณสิบห้านาทีนะคะ ต่อไปค่ะ ใช้เปลือกมะนาวค่ะ จะใช้เป็นเปลือกมะนาวหรือว่าเปลือกมะกรูดก็ได้นะคะ ถ้ามีมะกรูดจะใช้เป็นมะกรูดแทนจะดีมากเลยค่ะ ใช้เปลือกมะนาวสองลูกนะคะ ถ้าลูกใหญ่ใช้ลูกเดียวได้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยขิงค่ะ สมุนไพรทุกตัวนะคะ เป็นสมุนไพรที่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นรากผมให้งอกนะคะ สามสีแว่นนะคะ รากผมให้งอกใหม่แบบมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ผงใบฝรั่งประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะก็จะเป็นน้ำค่ะ น้ำร้อนน้ำอุ่น น้ำร้อนนะคะ ที่ต้มสุกแล้วรอให้เย็นแล้วนะคะ ใช้น้ำประมาณหนึ่งแก้วนะคะ เติมลงไปเลย นี่คือสัดส่วนนะคะ แล้วก็วิธีการทำสำหรับสมุนไพรสดในการหยุดผมร่วงหัวล้านในเจ็ดวันนะคะ สามารถหยุดผมร่วงได้ เจ็ดถึงสิบสี่ วันนี้ก็คือจะเห็นแล้วว่าผมสามารถหยุดร่วงได้นะคะ สำหรับคนที่ไม่อยากทำเองก็อย่างที่แจ้งเลย หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท หนึ่งร้อยมิลลิลิตร สำหรับหนึ่งขวดนี้หนูว่าแบบมันถูกมากเลยนะทุกคนยังไม่รวมส่งนะคะสำหรับคนที่ยังไม่สะดวกทำนะ สามารถแอดไลน์นะคะ ใต้คอมเมนต์หรือว่าแอดไลน์หน้าโปรไฟล์ใน TikTok นะคะ ทักมาได้เลยค่ะสำหรับสเปรย์สมุนไพรสดหยุดผมร่วงหนึ่งขวดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทยังไม่รวมส่งนะคะที่เหลือก็คือนำทั้งหมดนี้ไปปั่นแล้วก็กรองเอาเฉพาะน้ำมาใส่ขวดสเปรย์ค่ะ และนี่คือน้ำและกากที่ได้นะคะ หลังจากเอาไปปั่นแล้วก็กรองมาแล้วนะคะ แยกมาเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปก็คือนำใส่ขวดค่ะ แล้วก็ปิดจุกสเปรย์นะคะ และนี่คือสิ่งที่เพื่อนๆได้ค่ะ น้ำมันในกล้องมันจะเป็นสีเขียวๆนะคะ แต่จริงๆคือมันจะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะ โอเคนะคะสำหรับขวดนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทยังไม่รวมส่งค่ะสำหรับคนที่สนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ โอเคนะคะ วันนี้หนูไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ วันนี้อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บาย